นะครับทั้งปีเนี่ยปีนี้น่าจะแบบทรงๆตัวหรือจะมี growth ให้เห็นเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไป growth เยอะๆเนี่ยก็คือในช่วงของปี 2565 เอ๊ะแล้วเราทำไมยังเอามาเชียร์ทั้งที่ตอนนี้เชื้อเพลิงเองก็ไม่ได้ลงมาค่อนข้างเยอะแต่ปัจจัยบวกก็มาจากในเรื่องของที่มีการปรับเพิ่มค่า FT นะครับแล้วก็เรื่องของกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
ใครคือ2หุ้นเด่นประจำวันนี้จากทางหลักทรัพย์เอเชียเวลท์ครับ
ครับ สองหุ้นเด่นที่เราเลือกมาวันนี้นะครับเป็น2หุ้นที่อยู่ในกลุ่มโรงไฟฟ้าทั้งคู่นะครับ
ครับ
ก็ตัวแรกที่เราเลือกมาก็คือตัวของ BGRIM นะครับเราเลือกมาได้2เหตุผลนะฮะหนึ่งก็คือเรามองว่าในแง่ของผลประกอบการเนี่ยนะครับน่าจะเริ่มจะ bottom เนี่ยในช่วงนี้แหละนะครับช่วงของครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็น่าจะฟื้นตัวในช่วงของครึ่งปีหลัง นะครับทั้งปีเนี่ยปีนี้น่าจะแบบทรงๆตัวหรือจะมี growth ให้เห็นเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไป growth เยอะๆเนี่ยก็คือในช่วงของปี 2565 นะครับอันนั้นก็คือมันเป็นโมเมนตัมในแง่ของ performance ในแง่ของราคาหุ้นนะครับก็ต้องยอมรับว่าลงมาค่อนข้างเยอะนะครับราคาหุ้นณปัจจุบันเนี่ยนะครับลงมาจากราคาปิดณสิ้นปีเนี่ยประมาณสัก 17% นะครับซึ่งสะท้อนไปหลายๆอย่างเลยนะครับสะท้อนไปในเรื่องของความเสี่ยงจาก
ครับ
valuation ที่เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่แนวโน้มดอกเบี้ยเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มนี้เองก็ถูกประเมิน valuation ด้วย DCF อยู่แล้วนะครับอย่างที่เราพูดกันในช่วงกลางรายการ2ก็คือในเรื่องของต้นทุนเชื้อเพลิงที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับตรงนั้นสะท้อนไปหมดละนะครับแต่ถามว่าเอ๊ะแล้วเราทำไมยังเอามาเชียร์ทั้งที่ตอนนี้เชื้อเพลิงเองก็ไม่ได้ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องยอมรับว่ามีปัจจัยบวกเข้ามาช่วยก็ค่อนข้างมากอยู่เหมือนกันนะครับภาครัฐเองก็มีการปรับในส่วนของค่า FT ขึ้นแล้วนะครับในรอบของเดือนมกราคมถึงเดือนเมษายนเนี่ย 16.7 สตางค์ นะครับตรงนี้ก็เอามาช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังอาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับ แนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับ year on year เนี่ยน่าจะยังคงอ่อนแออยู่นะครับแต่ว่า Q on Q น่าจะยังเห็นน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวขึ้นมาบ้างนะครับเพราะว่าในช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ย
ครับ
กำลังการผลิตเองก็กลับมาเต็มที่นะครับแล้วก็จริงๆแล้วช่วงไตรมาสสี่เป็น low season นะครับเพราะนั้น Q on Q เนี่ยน่าจะเห็นการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ตัวของแผนในระยะยาวของทาง BGRIM อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ BGRIM ตอนนี้ณสิ้นปี
ครับ
2564 กำลังผลิต 3,300 นะครับเขาตั้งเป้าในปี 68 เป็น 7,200 นะครับก็ขึ้นมาเกือบ 120% ภายใน 5 ปี นะครับถือว่าเป็นเป้าที่ท้าทายทีเดียวเพราะว่าจริงๆเราไปดูในโครงการเนี่ย
ครับ
under study อยู่เพียบเลยนะสำหรับ BGRIM
ครับ
นะครับเป็นตัวหนึ่งที่เรามองว่า
ครับ
valuation น่าสนใจก็ให้คำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่54 บาทครับ
แนะนำซื้อราคาเป้าหมายปลายปี BGRIM Power นะเอเชียเวลท์ให้ไว้54 บาทนะครับ54 บาทสำหรับ BGRIM Power จำกัดมหาชนนะครับนี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับเป็นโรงไฟฟ้า หุ้นเด่นตัวที่2ก็ยังมาจากกลุ่มโรงไฟฟ้าอีกแล้วครับคุณเอกครับ
ใช่ครับใช่ครับวันนี้ไฟฟ้ามาแรง <laughs> นะครับจริงๆจริงๆแล้วแนวโน้มเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับเพราะจริงๆแล้ว BGRIM เนี่ย เป็นโรงไฟฟ้าที่มี SPP ก็เยอะนะฮะ30 กว่าเปอร์เซ็นต์ GPSC ที่เราเลือกมาเป็นตัวที่2เนี่ยก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อาจจะน้อยกว่าหน่อยนึงนะครับแต่ก็เป็นเบอร์1เบอร์2เลยนะครับที่มีลูกค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเยอะๆนะครับก็ปัจจัยหนุนของเขาก็คล้ายๆกันเลยนะครับปัจจัยลบก็มาจากในเรื่องของต้นทุนเชื้อเพลิงที่ปรับขึ้นนะครับแล้วก็ผลจากเรื่องของ
ครับ
valuation ด้วยนะครับแต่ปัจจัยบวกก็มาจากในเรื่องของที่มีการปรับเพิ่มค่า FT นะครับแล้วก็เรื่องของกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นมานะครับ GPSC อาจจะมีเคราะห์เยอะหน่อยในช่วงปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่ามีโรงงานที่ unplanned shutdown ไปค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมนี้นะครับตัวของโรงไฟฟ้า Glow IPP เนี่ยนะครับเฟส 5 เนี่ยนะครับก็จะกลับมารันตามปกติประกันอะไรก็คงไปเคลมกันในช่วงของครึ่งปีหลังนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ถูกคาดหมายอยู่แล้วนะครับก็จะเข้ามาในปีนี้นะครับบริษัทคาดหมายเอาไว้เนี่ยว่ารายได้จะเติบโตมาสัก 7% นะครับจากตัวไฟฟ้านะครับแล้วก็ 2% จากตัวของไอน้ำนะครับแต่เราคาดการโตกันนะโตกว่าที่บริษัทตั้งเป้าไว้นะครับแต่ก็ยังมองว่ามีความเป็นไปได้อยู่นะครับคีย์หลักๆเนี่ยมาจากในเรื่องของกำลังผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับตัวของ
ครับ
SPP replacement เนี่ยนะครับก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างตอนนี้โครงการก็คืบหน้าไป 63% จะเข้ามาในช่วงของไตรมาส 4 ปีนี้ นะครับจากนี้ไปเราน่าจะเห็นโรงไฟฟ้าที่เข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะโครงการที่ไปลงทุนที่อินเดีย
ครับ
นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าที่ไปลงทุนที่ไต้หวันนะครับงบลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตัวนี้จะ generate income เข้ามาในระยะยาวได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าที่อินเดียเพราะตามแผนเนี่ยนะครับนอกเหนือจากตัวของบริษัทแล้วเนี่ยนะครับว่าจะมีแผนในการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นไปเยอะเนี่ยนะครับแผนของประเทศอินเดียเองเนี่ยก็มีแผนที่จะ
ครับ
ทำตัวของโรงไฟฟ้าที่เป็นโซล่าเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นด้วยตามแผนการพัฒนาธุรกิจไฟฟ้าของเขา
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวอาวันด้าของโรงไฟฟ้าที่อินเดียเนี่ยก็ถือว่าล้อไปตามแผนได้ดีทีเดียวนะครับก็เป็นหุ้นที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ยังดูแล้วมี
ครับ
potential ในการเติบโตอยู่เป้าการเติบโตของเขาอาจจะไม่ได้ตั้งสูงขนาด
ครับ
ตัวของ GPSC นะครับแต่ว่าก็ถือว่าโตได้น่าสนใจนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ให้คำแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่94บาทครับ
หุ้นเด่นตัวที่2คือ GPSC นะครับ Global Power Synergy จำกัดมหาชนนะครับ เอเชียเวลแนะนำซื้อในฐานะหุ้นเด่นตัวที่2เป้าพื้นฐานปลายปีให้ไว้ที่94บาทถูกต้องนะครับคุณเอกครับ
ถูกต้องครับ
นะเป้าพื้นฐานปลายปีคือ94บาทสำหรับ GPSC นะครับ สำหรับท่านที่มองวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับนี่คือสิ่งที่มีมาให้เลือกในช่วงนี้ครับสัมมนาออนไลน์คอร์สปิด หลักสูตรที่2ของปีนี้ครับ ตลาดแพนิคและเงินเฟ้อพุ่งรับมืออย่างไร โดยคุณกิตพลไพศาลกิจนะครับ วันเสาร์ 26 มีนาคม 9 นาฬิกาถึงเที่ยง และตามด้วย Q&A สดอีก 2 รอบนะครับ สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางเดิมนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สมัครหลักสูตรนี้รับหนังสือเล่มนี้ How to Trade in Stock มอบให้ด้วยแถมยังได้ราคาพิเศษในช่วง Early Bird นะครับ